สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับชีวิตที่สดใสเริ่มจากใจที่เบิกบานครับพบกันเป็นประจำครับสำหรับรายการ Fit to You รายการนี้เป็นรายการ ที่ตอบปัญหาสุขภาพรายการพบหมอ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของสุขภาพในเรื่องของโรคเบาหวาน หลายคนก็คงจะไม่อยากเป็นนะครับเรื่องของโรคเบาหวานหลายคนก็มีชีวิตไม่เป็นปกติหลายๆคนคงนึกโทษนะครับชีวิตของครอบครัวเราว่าที่นาไร่นามรดกตกทอดอะไรไม่เคยมอบให้ครับมอบให้เป็นเบาหวานมาให้กับเราเป็นมรดกซะงั้นนะครับสำหรับโรคเบาหวานเนี่ยนะครับเป็นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันก็หายยากเหมือนกัน ถามว่ามันหายไหม ถ้าดูแลที่ต้นเหตุผมก็เชื่อว่าปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายลงครับวันนี้เราจะมาคุยกันปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานกับเบต้ากลูแคนครับกับกูรูผู้รู้ นะครับเรื่องของแพทย์เป็นอย่างดีฮะเรามาพบกับคุณหมอนาทีลื่นกินครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
คุณหมอครับโรคเบาหวานฮะ
ครับ
มีหลายๆคนบ่นครับโรคเบาหวานเนี่ยนะครับ หลายๆคนรับมรดกตกทอดฮะส่วนใหญ่ก็จะรับเป็นทรัพย์สินเงินทองที่นาไร่สวนอะไรต่างๆ
ครับครับ
แต่หลายๆคนก็มักบ่นฮะแม่ไม่มีที่นาไร่สวนเลยมีแต่โรคเบาหวาน
อ่า
หลายคนก็สงสัยว่าไอ้โรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า
ครับ
นะครับบางคนก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นไหมฮะเลยต้องมาถามกูรูผู้รู้ครับคือมีความรู้ความชำนาญการฮะเป็นเบาหวานนี่เป็นกรรมพันธุ์ไหมฮะคุณหมอ
ครับ ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการนะครับก็คือเป็นอยู่นะครับเป็นแต่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นทุกคนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ 65 ล้านคนนะครับปริมาณเบาหวานตัวเลขกำลังจะวิ่งไปถึง
ครับ
10% แล้ว
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเยอะ
ครับ
นะเบาหวานเนี่ยแน่นอนใครๆก็ไม่อยากเป็นนะคุณหมอ
ครับ
ปัญหาของโรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากอะไรฮะ
เรื่องการรับประทานอาหารเป็นหลักเลยแล้ว
พูดตรงประเด็นก็กินอย่างเดียวเป็นไงบ้างฮะ
ครับแล้วก็ ขาดการออกกำลังกายอาจารย์ ถ้ากินอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกาย เป็นแน่นอนแต่ถ้ารับประทาน
ครับ
อาหารหรือว่า พวกที่มีไขมันมีน้ำตาลเยอะๆแล้วได้ออกกำลังกายโอกาสเป็นน้อยลงนะครับ
ครับ อย่างผมกินเนี่ยนะฮะมังสวิรัติเนี่ย
ครับ
เป็นไหมฮะเบาหวานนะ
ไม่เป็นครับอาจารย์
กินมังสวิรัติ
ครับ
นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่อะ
ครับ
ผมกินแบบเหล้า ดื่มสุรา
สุรามีแอลกอฮอล์โอกาสเป็น
ครบชุดนะสุราเมรยะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ย
อ่า ครับมีแน่นอนครับ
รู้อยู่ศีลไม่ดีแต่ละกิน
ไม่จำเป็นต้องได้รับมรดกครับข้อนี้
นี่มีบางคนนะฮะ
ครับอาจารย์
กินเพียวๆ
อ๋อ
โอ้โหนี่ซัดเพียวๆเลยฮะ
ครับ
อย่างนี้เป็นไหมฮะ
อาจจะไม่ถึงเป็นเบาหวานนะครับ
บอกทำไมไม่กินกับโซดาบ้างก็บอกไม่ชอบไม่ชอบโซดา
นึกว่าโซดาแพงครับอาจารย์
นะฮะเพราะไม่ชอบโซดาเพราะวงโซดาบอกว่าไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ ก็เลยไม่กินโซดากินเพียวๆว่าคุณหมอ
<laughs> อ๋อโห ครับ
นะครับถ้ากินเยอะๆแบบนี้มีโอกาสเป็นไหมฮะเบาหวาน
เป็นครับอาจารย์แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเขาทานอย่างที่อาจารย์บอกอะขวดเดียวแล้ว
ครับ
เขาไม่ทานอีกเลยเนี่ยเขาก็โอกาสเป็นน้อยกว่าพวกที่รับประทานทุกวันวันละ ครึ่งขวดเป๊กอะไรเงี้ยประมาณนี้
เอาแล้วครับมาถึงตรงนี้ฮะเบาหวานผมเชื่อหลายๆคนท่านผู้ชมเนี่ยบางคนไม่เป็นก็บอกโอ้ฉันไม่เป็นฉันดีใจแต่ว่าอย่าเพิ่งแน่ใจใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับใช่
มันอาจจะมีเขาเรียกการสะสมอย่างต่อเนื่องบางทีมันยังไม่สำลิดผลนะท่านผู้ชมครับมันยังไม่ออกฤทธิ์นะครับฉะนั้นเราก็ต้องมีการไปตรวจนะครับไปตรวจระบบเลือดระบบอะไรต่างๆนะครับของไปให้หมอตรวจสักนิดนึงนี่เรามาดูครับว่าเบาหวานหลักๆเนี่ยทำไมเขาจึงเรียกเบาหวานนะ มันเกิดยังไงครับคุณหมอฮะเบาหวานมันทำไมถึงเรียกเป็นเบาหวาน
นั่น ก็คือ คำว่าเบาอาจารย์ก็คือเบานี่มาจาก คนโบราณเขาพูดแบบขับถ่ายปัสสาวะเขาเรียกเบา
อ๋อไปเบาไปเบาอ๋อนี่คือความหมายนะท่านผู้ชมนะฮะคือเบาฮะคือไปเบา
ครับ ครับ เบาถ้าไปหนักก็อุจจาระใช่ไหมครับเบานี่
อ๋อ อ๋อคือไปทำอะไรไปเบาๆอ๋อนี่คือความหมายนี่ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้นะ
ไปฉี่ ครับแล้วก็พอฉี่แล้วคำว่าหวานนี่ก็คือมีมดมาตอม
ครับ อ๋อเวลาฉี่ไปปุ๊บมดมาเลยฮะเราฉี่
หรือว่ามันกระเด็นตามนั้นมดมันก็จะมา
เอาอย่างนี้ก็เราเช็คตัวเราเองได้ยังไม่ต้องไปหาหมอนะครับบางทีมันไกล
ครับ
นะฮะบางทีมันไกลครับคุณหมอฮะไปทิ้ง10 กิโล100 โลเนี่ย200 โลบางทีมันไกลไง
ครับ
บางทีมันยังไม่มี อะไรฮะเขาเรียกสาธารณสุข
เครื่องตรวจฮะ
อยู่ไกลมากเราก็ใช้วิธีการเช็คตัวเราก่อน
ครับ
นะครับก็คือฉี่แล้วก็ไปตั้งไว้
ฉี่
ให้มดมันตอมไหม
ฮะ
ตั้งไว้ในดงมดเลยดีไหมฮะคุณหมอฮะไอ้ที่มันนบมดผ่านนะ
โอ้ เดี๋ยว
ถ้ามดมันไม่ตอมไม่มาดมแสดงว่าไม่เป็นเบาหวาน
ถูกครับ
นะ
แต่กว่าที่จะปริมาณ
ครับ
ออกมาในปัสสาวะนี่บางทีน้ำตาลท่านอาจจะ200 300แล้วก็ได้
อ๋อมันยังมีอยู่ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่าเราเอาตัวมดเป็นหลักก็ลำบากนะครับ
ฮะ
นอกจากต้องดูอาการอื่นๆร่วมด้วยจ้ะ
ครับ แล้ว
แล้วก็ครับผม
มันมีน้ำตาลเยอะไม่ดีเหรอฮะคุณหมอฮะมันน่าจะได้หวานเนี่ย
น้ำตาลในกระแส เขาเรียกว่ามันเป็นก่อนที่น้ำตาลจะออกมาในกระแสเลือดเยอะเนี่ยมันต้องเกิดความผิดปกติของ
ครับ
ตับอ่อนที่ส่งอินซูลินออกมาช่วยในการเมตาบอลิซึมนะครับช่วยในการเผาผลาญอาหาร
อืม
ในรูปของน้ำตาล
อืม
ในกระแสเลือดที่ไม่พอเหมาะ
ครับ
ก็เลยทำให้มีกระแสเลือดหนืดนะครับถ้ามีเบาหวานเยอะนี่เลือดจะหนืดการเดินทางของออกซิเจนอะไรมันก็จะลำบากบางคนที่เป็นเบาหวานเยอะๆก็จะมีอาการหน้ามืด
ครับ อืม อืม
วิงเวียนร่วมด้วยนะครับ
ครับ
ปลายประสาทอะไรเนี่ยจะอักเสบนะครับ
ฮะ ก็คือคุณหมอกำลังบอกว่าหลักๆก็คือไอ้โรงงาน
โรง
ตับเนี่ย
งานผลิตตับอ่อน
ตับนอกเหนือจากที่ตับเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะผลิต
ฮะ
เขาเรียกผลิตอะไรนะฮะ
อินซูลินฮะ
อินซูลินไปลดน้ำตาลในกระแสเลือด
ครับ ฮะ ใช่ครับ
เมื่อมันไปลดไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้ อะไรฮะ
น้ำตาลในกระแสเลือดมันเยอะ
มันเยอะไปฮะ
ครับ
มันเยอะแล้วเป็นไงฮะมันเสียผลเสียตรงไหนมันเยอะฮะ
คือผลเสียของการ
ครับ
ไหลเวียนเนี่ยก็ทำให้ปริมาณเลือดหนืดอยู่แล้วนะอาจารย์
ฮะ
แล้วก็ การมีน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยมันเป็นผลเสียกับร่างกายคือ
ครับ
เราควรจะใช้ปริมาณน้ำตาลนะครับในการสร้างพลังงานที่ต้องการที่พอเหมาะอยู่อันนี้มันมากเกินไปมันก็จะทำให้อวัยวะทำงานหนัก
อืม
ไม่จำเป็นเฉพาะที่อวัยวะที่ผลิตนะครับอย่างเช่นตับอ่อน
อืม ครับ
อวัยวะอื่นก็จะทำงานหนักไปด้วยร่วมกันไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตับ
อืม
ไตนะครับก็จะทำงานหนักร่วมกันไปหมดเลย
อืม อ๋อมาถึงตรงนี้ครับคุณหมอครับไตฮะ
ครับ
อย่างที่คุณหมอทำงานหนักเนี่ยอย่างที่บอกไตเนี่ยนะครับก็จะทำงานหนัก
ครับ ใช่ครับใช่
ก็คือหมายถึงว่าเขาก็จะมีกา
ขับถ่ายของเสีย
รฟอก
ฟอกออกมานะครับ
ก็ทำงานหนักกว่าเดิม
ใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
ทำงานหนักกว่าเดิมก็ทำยังไงฮะไตมันก็จะ
เสื่อมถ้ามีการทำงานหนักมากๆมันก็จะเสื่อม
คือถ้าทำหนักสัก ครั้งสองครั้งยังพอไหวนะถ้าเป็นหลายๆปีนะมันมีผลฮะ
ฮะฮะ โอ้ มีผลครับเป็นหลายๆปีนี่โอกาสที่จะเขาเรียกว่าเป็นแบบเรื้อรังอะฮะ
ฮะ
เข้าไปในระบบเซลล์ระบบยีนทำให้ถ่ายทอดเป็นกรรมพันธุ์ได้นะฮะในอนาคต
ครับ ทีนี้เป็นเบาหวานแล้วคุณหมอ
ครับ
หลักการก็คือว่าโอเคตับเราเนี่ยไม่ดีแล้ว
ครับ
แน่นอนครับเกิดจากรับประทานอาหารนี่หลักๆเลยกินของหวานมากเกินไป
ตัวตับอ่อน ใช่ ครับ ขาดการออกกำลังกาย
กินน้ำอัดลม น้ำอัดลมกินของหวาน
อ้อ ครับใช่เลย
จนเกินไป
ใช่ครับ
ชอบของหวานหวานมีโอกาสเป็นใช่ไหมคุณหมอ
มีโอกาสครับ
ที่ไม่เป็นก็คือเหตุผลก็คือว่ามันไอ้ตับเนี่ยยังทำงานได้ดีอยู่
ครับตัวตับอ่อนยังทำงานได้ดี
แต่ว่าคนที่จะเป็นเบาหวานได้เนี่ยเนื่องจากว่าคนที่จะเป็นเนี่ยปัจจัยเสี่ยงของเขาเนี่ยคือไปอยู่ที่ มลพิษ หมายถึงว่าไปอยู่ในแหล่งมลพิษเยอะๆซึ่งตับเนี่ยตับต้องบอกก่อนนี้ก่อนนะหมอตับเป็นทำหน้าที่อะไรครับ
ตัวตับอ่อนอาจารย์ตัวนี้จะเป็น
อ่า
ตัวที่กำหนดอินซูลิน ในร่างกายเรา
ครับ
เป็นต่อมไร้ท่อนะฮะตัวนี้ที่กำหนดให้อินซูลินออกมาในการทำเมตาบอลิซึมก็คือเผาผลาญปริมาณน้ำตาล
ครับ เป็นตัวที่กรองสารพิษนะฮะ
อ๋อถ้าตัวตับอะตัวกรองสารพิษจ้ะแต่ถ้าเบาหวานเนี่ยตัวตับอ่อน
ฮะ อ๋อมันอยู่ข้างๆกัน อ๋อ
ตับจะอยู่ขวาตับอ่อนอยู่ซ้ายครับ
ท่านผู้ชมนะฮะคือจะมี2ตับนะฮะเขาเรียกว่า2ตับตับแรกคือตับกรองสารพิษ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็แปรเปลี่ยนอาหารเก็บไว้ถูกไหมฮะ
ส่งน้ำย่อยตัวนั้นด้วยฮะตัวตับ
นะครับอีกตัวหนึ่งตับที่2ก็คือตับอ่อน
อ่อน ครับจะอยู่ด้านซ้ายอันนี้
ตับอ่อนนี่หน้าที่คือผลิตอะไรฮะ
ผลิตอินซูลินอย่างเดียวเลย
อินซูลินอย่างเดียวอย่างอื่นนี่ไหมฮะผลิตอย่างอื่นนี่ไหมฮะ
ก็มีพวกฮอร์โมนต่างๆในร่างกายที่จำเป็น
อ๋อแต่มันเชื่อมกัน
ใช่ครับใช่
คือมันเชื่อมกันถูกไหมฮะคือเขาบอกอย่างที่เราคุยกันหลายเทปเรื่องของพยาธิก็มีผลไหมฮะ
ครับ มีครับมีนะ
มันทำให้ไปถึงตับอ่อนไหมฮะ
มันจะไปที่ตับส่วนใหญ่ครับอาจารย์
อ๋อ
ส่วนตัวตับอ่อนมันจะลงไปที่ม้ามซะมากกว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกัน
อ๋อมันแย่งอันนั้นเป็นเรื่องของการผลิตพวกน้ำดีพวกอะไรนะฮะ
ฮะ
พวกฮอร์โมน
ใช่ครับใช่ใช่
อินซูลิน นะครับโอเคครับถ้าตับอย่างนี้ถ้าตับไม่ทำงานแล้วเนี่ย นะครับเกิดจากอะไรแล้วแต่นะครับฉะนั้นเนี่ยคือมันก็มีผลต่อเรื่องของ ไตทำงานหนัก
ใช่ครับไต
ถ้าตับอ่อนมีปัญหาก็คือหมายถึงว่ามันจะเกิดโรคอะไรเพิ่มอีกไหมคุณหมอนอกจาก โรคไตเป็นไหมฮะ
ไตเป็นฮะนอกจากเป็นเบาหวานและโรคไตนะครับโรคหัวใจเส้นเลือดสมอง
โรคหัวใจ เป็นเบาหวานเนี่ยนะ
ใช่ครับมันจะเชื่อมโยงไปหมดทำให้เกิด ความดันโลหิตสูงได้เพราะว่าเส้นเลือดมันหนืดนะครับกระแสไหลเวียนมันลำบากทำให้เกิด
ครับ
เป็นความดันโลหิตได้นะครับ
ฮะ
แล้วก็จะมี จากน้ำตาลมากนะครับก็อาจจะมันจะเปลี่ยนเป็นในรูปของไกลโคเจนไปเป็นปริมาณของไขมันสูงด้วยในอนาคตด้วยตัวไตรกลีเซอไรด์ก็จะสูง
ฮะ ครับ
นะครับ
อยู่เท่าไหร่ฮะถึงเรียกว่าไม่เป็นเบาหวานความสมดุลของการวัด
ตอนนี้ก็คือ
ตรวจน้ำตาลไหมฮะ
สากลก็ประมาณไม่เกิน110มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่
ประมาณนี้ ถ้าไปตรวจแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีการตรวจเองได้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ก็มีการคือเขาเรียกว่าไปมีเครื่อง
ครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยฮะตามร้านขายยามีเครื่องเจาะปลายนิ้วแป๊บเดียว
แบบเดี๋ยวจิ้มตรวจได้เลยป้าย
5 วินาทีครับ
อันนี้คือสำหรับคนที่มี สตังค์นะมีเงินนะฮะ
ครับ
ก็สามารถไปเครื่องนี้มาได้ถ้าไม่มีนี่ต้องไปไหนฮะไปสาธารณสุข
ครับหรือไม่ก็เดี๋ยวนี้อสมเขาก็จะลงพื้นที่นะครับ
อสม อสมลงพื้นที่ก็เขาตรวจให้อยู่แล้วเพราะว่าก็รณรงค์อยู่นะท่านผู้ชมครับ ก็ไม่อยากให้ใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่ทีนี้ที่บางทีเนี่ยเราก็เรื่องของเรื่องเราเองเนี่ยก็เรียกปล่อยปละละเลยไม่ค่อยมีเวลาให้คุณหมอ ก็มีความจำเป็นนะที่เราต้องไปดูแลเรื่องของ
มันอันตรายครับอาจารย์นอกจากอะไรนะฮะไตเบาหวานที่
ครับ
ตับแล้วก็ หัวใจสมองอย่าง พวกจอประสาทตาพวกนี้
ฮะ
ต้อกระจกก็จะตามมา
นี่เรายังไม่ได้พูดถึงว่าเบาหวานเนี่ยมันลงไปที่ไหนบ้างขึ้นไปที่ไหนบ้างนะคุณหมอ
ใช่ครับใช่
มันก็จะมีเบาหวานเรื่องของแบ่งออกเป็นประเภทอีกนะคุณหมอฮะ
ใช่ครับไป4 ประเภทอีก
นะประเภทแบบ4ประเภทอีกนะครับเอามีประเภทไหนบ้างครับคุณหมอเกริ่นไตเติ้ลไปก่อนเลยฮะเดี๋ยวเรา
ครับ ก็ ประเภทที่ต้องพึ่งอินซูลินนะครับประเภทที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลิน
ไม่ต้องพึ่งนะข้อที่2นะฮะ
แล้วก็ เบาหวานชนิดอื่นอย่างเช่นจากต่อมไร้ท่อต่างๆแล้วก็
อ๋อครับ
สุดท้ายก็คือพวกสตรีตั้งครรภ์
อ๋อเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะ ช่วงหน้าครับช่วงนี้เราพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับพักสักครู่ครับ